ห้าสิบบาทก็ได้เยอะนะเธอ
อืม อื ม
เธอรู้ป่ะ ที่อเมริกาขายดีมากนะขนมครกของไทยอ่ะ <laughs> ลวกปาก อึ่งต้มต้มอึ่งลวกปากต้มอึ่งเหรอ
ไปไหน
ก็รีบกินไงตะกะตะกามโอ้หมูสับไข่เค็ม แวะดิแวะแวะออกมาดิแวะ
บีเอามาบี
เธอเอาที่ทั่วออกไปก่อนได้ไหมอ่ะ คิดจะเป็นดาราแต่ว่าทำตัวไม่เป็นเลยอ่ะลีโออ่ะ
คุณหนูเธอ
ไม่ใช่แล้วสภาพอ่ะไม่ควรกลัวอะไรเลยนะ คือควรแบกปูนแบกอะไรอย่างเงี้ยเธอเข้าใจป่ะสภาพอ่ะ ดีแหวะดีๆซีบีออกมาเลย
เธอมันร้อนมาก
ไม่ต้องกลัวค่ะหนูฆ่าไก่ด้วยมือเปล่าค่ะลูกลีโอสภาพหนูอ่ะ
นี่นี่นี่ ฮะ ฆ่าไก่ด้วยมือเปล่า
ใช่
ฉันเนี่ยนะ
อืมลืมอาชีพเก่าอีกแล้ว ตอนอยู่คลองเตยไม่ทำตัวอย่างนี้นะ
โอ้ โหเธอเธอเธอ
เอาไข่เค็มให้เขาดูดิสิมันต้องเห็นอย่างนี้เธอดูนี่โอ้โห ก่อนพบกันใหม่อาทิตย์หน้าอย่าลืมลูกค้านะคะถ้าเกิดชอบแกงอ่อมและต้มอึ่งนะคะสามารถมากดไลค์กดแชร์กด subscribe กันได้เลยวันนี้เราสองคนลาไปแล้วค่ะขอสำหรับพอสดลาไปแล้วค่ะแล้วก็อบอบแล้วค่อยออกนะวันนี้เราสองคนลาไปแล้วค่ะ
อ๊อบ
สวัสดีค่ะ